ทางดังกันละกันเด้อจ้าเด้อ เฮ้เฮ้ ช่วยกันนะจ๊ะ เฮ้เฮ้ โยกใจไปน้ำกันในรอบนี้ก็แล้วกันค่ะลูกคุณป้อนน้ำกันเด้อจ้าเด้อ มือสิบนิ้วรัตนาพรผู้อ่อนไหว แฟนหญิงชายที่มาชมด้วยใจหวังฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สมหวังดังใจตลอดมา ขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลาโอ้แฟนจ้าอย่าลืมแม่ห่างไกลมาเป็นหมอลำใด ยังได้บอกผู้สอนบ่ได้มินอาจารย์ตั้งนาครินทร์ผู้เขียนก่อนลำซิ่งให้สอนห้องดอกใส่แขนสมมาตรแม่นได้เรียนโอ้ดอกทั้งสิบจังได้ลำหากินส่งเรียนเจ้าของได้ ศิษย์ยังไหวบุญคุณครูผู้อยู่ทรงศิษย์ยังไหวบุญคุณครูผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นกระไตให้สวยแยงคือเห็นแจ้งเปิดทางวันที่มัวมองเป็นขุมทรัพย์ดังทองพ่อประคองครอบครัวได้ จะอย่างไรหนูยังสู้ทนอยากออกจากความจนกังวลที่นินทา อาชีพหมอลำจะคือเหล็กบูชา อาชีพหมอลำจะคือเหล็กบูชาบอกแค่ภาษาทาช่วยเป็นยาเติมใจ เหนื่อยกายเหนื่อยใจทนสู้เอาคำลบหลู่เป็นพลังก้าวไป เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจของแฟนไม่ละลา ขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกที ขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกทีที่มาชมมือนี้ มือนี้มีสุขล้นอย่ามันมองฟังลำลองรางวัลใหญ่ให้มาถึงที่ทางหวยรวยเบอร์เด้อแฟนอย่ามีหอนให้มาป่อนให้เงินทองดอกบางให้มาป่อนให้เงินทองดอกบางผู้พันนั้นก็ให้ได้เงินเหลือใส่ดอกอยู่มือรวยสู่มือให้มีคนนับถือหลายทั้งแฟนหญิงแฟนชายให้สุขกายสบายล้นให้คนนับหน้าถือตาให้เจ้าภาพศรัทธานั้นจงเจริญความเจ็บปวดอย่าได้มาเผชิญความเจ็บปวดอย่าได้มาเผชิญจะนอนหรือเดินให้โชคให้โชค หากมีงานจากเหมือนเก่าอย่าลืมส่งข่าวหนูมาลำอีกที รัตนาพรก็พร้อมยินดี รัตนาพรก็พร้อมยินดีพร้อมรับใส่น้องพี่แฟนแฟนหญิงชายขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าขอกินข้าวดอกหัวพาเด้อลุงป้าเจ้าภาพใจอย่าลืมลงขอให้หนูยังคง กับใจแฟ งบ่มีสิ้น เดี๋ยวง่ายใจชั่วโมงไปนับกันกันละกันนะจ๊ะเด้อ ขอบพระคุณมาลัยน้ำใจด้วยนะคะ เดี๋ยวไป ขอบพระคุณค่ะ เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะเดี๋ยวผู้ใดปรบมือคอยลำให้รวยสุภูสุคนกันละกันเด้อจ้าเด้อ
คนอีสานอยู่ใส่คนอีสานส่งเสียงดังๆนะ
ขอบพระคุณนะคะ
สุดยอดเลยนะครับขอบคุณสำหรับความหักแพงติดตามนะครับทีมงานสาวน้อยแวงติดตามอุ้งอิงพ่อโจนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งรายการหมอลำไอดอลได้บ้างหมอลำไอดอลบ้างครับ ช่อง ยี่สิบสาม เวิร์กพอยต์ on air ทุกวันศุกร์กับวันเสาร์เนาะนะครับแล้วก็หลายๆรายการนะครับพ่อโจกับอุ้งอิงนะครับขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกัน เออหักแพงครับหักแพงหลายคนติดตามทั้งโซเชียลนะครับเห็นทั้ง TikTok ทั้ง Facebook วันนี้มีโอกาสได้พบสัมผัสครับนะครับเจ้าของสองรางวัลจากคมชัดลึกอวอร์ดนะครับรางวัลใหญ่จากประเทศนะครับปีนี้ครับสาวน้อยแพงครับอุ๋งอิงครับรับสองรางวัลลูกทุ่งดาวรุ่งยอดเยี่ยมแล้วก็รางวัลนะครับขวัญใจมหาชนนะครับสวดๆให้ครับสองรางวัลใหญ่เลยครับ ขอบคุณกำลังใจจากแม่แม่ป้าป้านะครับลุงป้านาอาที่ซอยกันโบสจนได้รางวัลนี้ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับเอาจวดจ้าดฟาดบึ้มต่อเลยครับ
ขอบพระคุณนะคะไปกันต่อกันแล้วกันจ้า ขอพี่น้องก่อน เฮ้เฮ้ ขอบคุณค่ะ ก่อนหวานหวานกันแล้วกันจ้าจ้าเด้อ โสชั่วคราวเอ้ยเป็นบ่าวเมียเพอ ไม่แล้วเด้อจังเป็นเทศบตา มาดเป็นเมียนอยากได้เป็นแฟนแท้ละวะมองสายตามันสั่นเพราะว่าหัวใจโสชั่วคราวเอ้ยเป็นบ่าวแฟนเธอมักแล้วเด้อโอ้ยไอ้อาเทแห่งลายเว้าเป็นเปียนอยากลองจับแขนจับไหล่ ถามทางใจว่าแฟนแฟนไหว เคยได้บ้านไหนน้องคุณพี่เคยได้บ้านไหนน้องคุณพี่น้องที่เอาแบบนี้น้องที่เอาแบบนี้ถ้าเพื่อนสีว่าจอก็บอกขอให้เป็นโสด มองมองขอให้เป็นโสดสายผู้ที่โคสวยนานแน่แม่แจงหนักจะตามรักตามแท้แจงหนักจะตามรักตามแท้ให้เป็นจริงแน่แม่อายอย่าเป็นแฟนใครรู้ไหมว่ามันตำตึงตึงรู้ไหมว่ามันตำตึงตึงข้ามสองนับหนึ่งแล้วอดไว้เด้อหัวใจอย่าได้ลงแสเขาใส่อย่าได้ลงแสเขาใส่คุณหมายหัวใจสิผิดไผหรือบ่ไม้น้ำจอกกับตำต่อร่วมทวนไม่น้ำจอกกับตำต่อร่วมทวนไอ้เขามาสู่ส่วนในเด้อจ่าอย่าเมินเป็นหัวพันบ่นออยากเดินไปทางสาวหมอลำที่มองมันก็ยังเขินแอบเสียวใจได้ยันแต่พ่อกระเทือนเป็นสู่พังเป็นบ่อสว่างหัวใจผิดผู้ใดมักอายผิดไผบ่นอผิดไผบ่หรือว่าที่ทุ่มเทใจ ถ้ายังโสดก็ควรที่ดีต่อใจ หรือเป็นใคร หรือเป็นแฟนใครต้องขออภัย หลายๆเด้อ ขอบพระคุณนะคะ
ยาวพี่น้องอยู่ในไลฟ์สดเฮายาวยาว
พอเจอมันต่ำใจตึงพอเจอมันต่ำใจตึงอยากตึงแขนอายหัวใจดึงอายหัวใจมักอายละพี่ไผอยู่บ่มักอายมันพี่ไผอยู่บ่น้ออายผู้ใหม่มานะนวลในเป็นแฟนใครหรือเปล่านะนวลในเป็นแฟนใครหรือเปล่าหรือเมียเขาละเฝ้าครัวอยู่บ้านรอคำยืนยันอยู่เด้ออายอยู่เด้อ อายเออ ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า ย้อนก่อนซอยกันในรอบนี้ก่อนกันแล้วกันนะจ้าเด้อ ใจแล้วเขาก็ลาเราหลั่งน้ำตาเจ็บมากี่หน แบกความช้ำมาจำนนหาเหตุผลตอบตัวเองไม่ได้ เราใจง่ายเกินไป โง่เกินไปหรือเขาจึงแน่นาย ไม่เหมือนเกมผู้ชายรักมาได้ไหวน้ำตาทุกที เป็นราชินีมองเศร้า ความเหงาคว้าตำแหน่งเรื่อยมา เปิดใจรักชายทุกทาน้ำตาน้องไม่เคยลบหนี วันเขาเข้ามาเปิดบัญชีมาเปิดบัญชีที่หัวใจของเรา แล้วเขาก็ฝากหยดน้ำตา เราน่าได้ดอกเบี้ยความเหงา ฝากประจำต้นทุนให้เรา ส่วนเขาได้ความสาวตอบแทนผู้สาวผู้บ่าวโทรมานอนในรอมีกระกันเด้อจ้าเด้อ เฮ้ยเฮ้ย อุกอันแคนมีแฟนเสียทาอุกอันแคนและมีแฟนเสียทาเปิดปัญญาเปิดราค ตกวิชารักเทียดเอ็นแก่มาไว้หักแล้วพายแล้วพายใช่ก็แห้งมาตัวเห็นหัวใจเป็นดอกบัวตัวนี้ก็ยอมใจ เรากลายเป็นธนาคารน้ำตา ใจผ่านมาก็น้ำตาฝากไว้ ใจอ่อนตัวเพราะค่าน้ำตาแพงไป ดอกเบี้ยช้ำก็ยิ่งตอกย้ำสวงใน รับไม่ไหวยิ่งกว่าบาดไทยแข็งตัวตามัวอย่ามาตัววอนวานได้โปรดสงสารในธนาคารบ้างสิ อ่อนหนุ่มๆรีบมาถอนปิดบัญชี ช่วยให้นี้น้องจะมีของขวัญแทนคุณขอบคุณนะคะ คุณคุณผู้ชายที่ช่วย คุณคุณละผู้ชายที่ช่วย ที่รวยหรือจนบ่ว่าได้น้ำตาให้น้องยิ้มได้บ่ว่ายกใส่หัวแล้วไม่กลัวแล้วเธอทางเดียวหากไม่มีว่าใจน้องเดียว เจอใจ ใจเดียว มาปิดแบง มาปิดแบง ปวดอ่อนๆนะจ๊ะเด้อ ขอบพระคุณค่ะ